เฮ้ย <coughs> อ้าว เปปปี้ ทำไมเธอเสียงแหบล่ะ ก็ฉันไม่สบาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย เออฉันว่าในเมื่อเรามาร้านพิซซ่าแล้ว อ้าว ทำไมไม่ไปกินที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ร้านเดิมล่ะ ก็เขาบอกว่า อาหารมันบูด เลยให้ย้ายร้านไปใหม่ อ๋อโอเค ถ้างั้นเรามากินกันเลยดีกว่า นี่เฟรนช์ฟราย นี่อร่อยเนี่ยดู ดูเป๊ะๆอร่อยอืมโอ้เป๊ปปี้ทำให้ฉันอยากกินมั่งจังเลย โหพิซซ่า นักเก็ต โอ้โห กินน้ำกันด้วยนะ อืม อี พี หน้ามาถ่ายใหม่นะทุกคน